รางวัลนะครับ เรามีวัตถุมงคลเป็นถ้วยนะครับ ท่านที่3นะครับก็หมายลำดับถามก็130สากลพรมพานะครับรับรางวัลนะครับ หมายเลข356นะครับอย่าเพิ่งไปนะครับไปถ่ายรูปด้วยกันก่อนครับ ครับผมท่านต่อไปครับท่านที่ วิ่งเข้าที่3นะครับหมายเลข130นะครับท่านสากลพรมมานะครับ ดูนะครับผม32ครับธนราชพรหมนินนะครับ พี่พรนะครับ มินทาดานะครับ25ครับ คุณณรงค์ศักดิ์ครับผมสวัสดีครับท่าน นะครับหมายเลข120มหัสยายุทธนะครับผมและหญิงหมายเลข356กนกพันธ์นะครับ รับรางวัลเลยครับ มาเลยครับทั้งสองท่านเลยครับเชิญเลยครับ อยู่ นี่ฝั่งของผู้หญิงครับผม หมายเลข356กนกพันธ์นะครับกนกพัฒน์หรือกนกเปาด้วยครับ
เมตรครับมาอีกคนนึงนะครับ ตามคมน้ำเงินเลยนะครับ
ครับผม
รุ่นอายุ
ก็
30 ถึง 39 ปีครับ
ผอ.ทั้งสองท่านครับเชิญครับ ระยะ6กิโลเมตรนะครับ ชายรุ่นอายุ 20 ถึง 29 ปีนะครับ
เอาตามคมน้ำเงินเลยนะครับ
อันดับ2หมายเลข359คุณสราวุธนะครับอันดับ3หมายเลข134คุณธาดานะครับและอันดับ4หมายเลข326นะครับเชิญเลยนะครับ ระยะ6กิโลเมตร 20 ถึง 29ครับอันดับ1ครับหมายเลข303คุณสรยุทธ์ครับ หมายเลข359ครับคุณสราวุธครับเชิญครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กันก่อนนะครับ หมายเลข326นะครับ ครับชายอันดับที่1หมายเลข358คุณนพดลนะครับมอบตัวเองนะครับ ชายก่อนครับชายก่อนส่วนอันดับที่2ก็ เดี๋ยวมอบของผู้หญิงก่อนค่อยชายทีเดียวครับ หมายเลข361ครับอันดับที่1นะครับ หมายเลข361รุ่น 40-49 ปีนะครับ โอเคครับแล้วถ่ายรูปรวมด้วยครับ ถึง 59 ปี 3 ท่านนะครับ ลำดับที่ 1 หมายเลข 354
4นะครับคุณวันทา 1 กับ 5นะครับ 50 ถึง 59 ปีนะครับ
อันดับที่ 1 นะครับ 50 59 หญิงนะครับ 13 กิโลเมตรนะครับ
ขึ้นด้วยอาหารด้วยกันได้ นักวิ่งหญิงกำลังเข้ามาหนึ่งท่านนะครับ
ทำส่งเข้าประกวดนะครับ 30 39 ปีหญิงนะครับ 13 กิโล
เข้าทางขวาเลยนะครับทางน้ำเงินเลยนะครับ
ส่งเข้าประกวดโดยครูคราฟนะครับ คราฟอยู่ไหนคราฟอยู่ไหน อยู่ไหนครูคราฟเนี่ย